สวัสดีครับ วันนี้ต้นเมโทรนะครับ มีรถมาให้ชมนะครับ ก็คือตัวนี้ MuX สองพันยี่สิบสี่ โมเดลใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเจาะให้ดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง และมีอะไรเพิ่มเติมบ้างในตัว สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับอ่าตัวนี้เจาะเป็นโมเดลให้ดูนะครับ ว่าเทียบกันแล้วเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ กันชนหน้าเปลี่ยนใหม่หมดนะครับสำหรับตัว สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ไฟจะเล็กลงจากตัวเก่านิดนึงนะครับ แล้วก็ลายเส้นจะเปลี่ยนไปนะครับ ส่วนฝากระโปรงจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะครับ จากกับตัวเก่านะครับ ก็จะมีโลโก้อีซูซุอยู่ด้านหน้าเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวรังผึ้งด้านหน้านะครับนี่อันนี้เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ส่วนด้านล่างอ่าตัวนี้ก็จะเป็นสีดำ gloss black นะครับดำเงาที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็ชุดไฟตัดหมอกตัวนี้เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ต่อไปมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างสำหรับตัว อาร์ เอส ตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ที่แก้มข้างก็จะมีคิ้วล้อเพิ่มเติมเข้ามานะครับ สีดำ gloss เหมือนกัน แล้วก็สัญลักษณ์ อาร์ เอส ตรงที่แก้มข้างนะครับ ที่เพิ่มเข้ามา ส่วนตัวนี้กระจกมองข้างสำหรับ อาร์ เอส จะเป็นสีดำสีดำเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้เพิ่มเข้ามาคือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ส่วนด้านบนที่เห็นนะครับราวหลังคามีเหมือนเดิม แต่จะเปลี่ยนเป็นสีดำ gloss black แล้วก็สีหลังคาดำจะมาจากโรงงานเลยสำหรับรุ่น อาร์ เอส นะครับ เรามาดูด้านข้าง ด้านข้างที่เพิ่มมาในรุ่น อาร์ เอส นะครับอ่าคิ้วล้อแล้วก็สเกิร์ตด้านข้างตรงบันไดนะครับที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ล้อลายใหม่นะครับ เป็น ห้า ก้านสีดำ gloss black เหมือนกัน ต่อไปมาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังอ่ะก็ยังคงคงเดิมอยู่นะครับ แต่ที่เพิ่มเข้ามาคือไฟท้ายจะยาวขึ้นจากตัวเดิมนะครับ แล้วก็มีตัวแต่งเพิ่มตรงนี้นะครับ สีดำเงาเพิ่มเติมเข้ามา สัญลักษณ์อีซูซุจะเห็นว่าเล็กลงจากตัวเดิมนะครับ ส่วนด้านล่างอ่า diffuser ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นลายใหม่ แล้วก็เป็นสีดำ gloss black เหมือนกันนะครับ สัญลักษณ์ MU-X เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวพิเศษที่เป็น อาร์ เอส ก็จะมีสัญลักษณ์ อาร์ เอส เช่นกันนะครับโอเค ต่อไปมาดูภายในนะครับ ภายในตัว อาร์ เอส นะครับ จะเป็นโทนดำทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เพดานหรือว่าที่เบาะนะครับ ส่วนที่เบาะเนี่ยจะเดินด้ายเขียวนะครับอ่าแล้วก็มีสัญลักษณ์ อาร์ เอส ที่หัวหมอนนะครับ ส่วนตัวเบาะเนี่ยเท่าที่สัมผัสนุ่มกว่าตัวเก่านะครับ นุ่มกว่าตัวเก่านะครับ แล้วก็ลวดลายเนี่ยจะดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ส่วนมาที่พวงมาลัยกับตัวหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตัวนี้จะเหมือนตัวกระบะตัวใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นดิจิตอลนะครับ ที่เพิ่มเติมเข้ามา ส่วนพวงมาลัยพวงมาลัยตัวนี้พิเศษคือจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับสำหรับ MU-X สองพันยี่สิบสี่ ตัวใหม่นะครับ หน้าจอวิทยุได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ตัวนี้เป็นวิทยุตัวใหม่นะครับ หน้าจอขนาด เก้า นิ้ว มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ โอเคครับ ก็จบกันที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการมาเจาะดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมสำหรับ MU-X ตัว สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ลูกค้าท่านใดอยากจะมาทดลองขับ หรือจะมาดูรถจริงสามารถมาดูได้ที่โชว์รูมอีซูซุเมโทรสาขาราชพฤกษ์นะครับ อยู่ถนนราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีนะครับ หรือสนใจสอบถามแคมเปญเพิ่มเติมนะครับ โทร ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด สอง ศูนย์ หก นะครับ ต้นเมโทรยินดีให้บริการครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ขอบคุณครับ